Dragon has been defeated.
จึ๊บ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 โดนหนึ่ง โอ้โหโอ้โหไปละไปละไปละโอ้โห ได้แค่นี้
Skill 2
อืม อืม อืมอืม อืมอืมอืม
An enemy has been defeated. Ultimate.
ปั๊บโอเค
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอายังไงเนี่ยฮะเราอะ ฮะจะเอายังไงกับเราอะหลายรอบแล้วนะ เอาละครับก็กราบสวัสดีทุกคนนะครับผมวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ของ veres นะครับผมซึ่ง skin ที่จะมาเล่นต่อจากนี้จะเป็น skin ที่ต่อจากวาเลนติโน่เนาะก็จะเป็น skin ของ veres S-dreamer ครับผมซึ่ง skin หน้าตาเป็นอย่างนี้ครับ
Try this color on.
นี่ก็คือ skin ของ veres เนาะเป็น skin S-dreamer นะครับผมซึ่งเดี๋ยวผมจะไปเล่น รีวิวให้ดูนะครับผม และนี่คือรู item พลังแฝงที่ผมนำจะมาเล่นในตานี้นะครับผมก็จะมีพวก Desperate Duel อันนี้คือของพลังแฝงก่อนเนาะ แล้วก็มีสีฟ้าที่เป็นอากูนี่หรือไม่ก็เป็นกันไซเกอร์เอาไว้แบบสะสมแตกส่วน rune ก็จะเป็น Golden Body 10 Protect 10 แล้วก็ Power 10 เนาะ ส่วน Silencer ก็เป็น Flicker ส่วน item เนี่ย อันนี้คือเซตนี้เป็นเซตที่แบบว่าไงอ่ะเป็นเซตกึ่งแท้งกึ่ง damage เนาะเพราะเวเลก็ถึกอยู่แล้วเนาะถึกมันก็ถึกพอตัวแหละมันเลยแบบสามารถออก item แบบนี้ได้เนาะ ส่วน late game เนี่ยถ้าอยากเล่นแรงๆก็อาจจะเปลี่ยนจากก่อเกิดเป็นนี่ก็ได้เป็นดาบแดงก็ได้ แล้วแต่คุณจะชอบเลยเนาะเพราะบางทีผมก็เปลี่ยนเป็นดาบแดงบ้าง เนี่ยเป็นเซตนี้ก็ได้ดาบแดงกับดาบแดง damage แรงๆตอน ulti แต่ผมกะว่าเล่น safe สักหน่อยก็เลยเป็น ก่อเกิดเนาะ เอาละครับและนี่ก็คือรู item พลังแฝงที่ผมจะเล่นในวันนี้นะผม ผมจะไปเล่นในตัวเกมแล้วผมว่าจะเป็นยังไงครับผมไปดูกันเลย ดูเหมือนตานี้ ไอ้ขาวเลยปะอุ้ยเด็ดเค ผมเจอเม็ดส้มสามคน และอยู่ในโดซูฟีบด้วย โอ้โห มาได้ไงวะเนี่ยโอ้แล้วกูรักสิหมดเลยมีผมคนเดียวที่ไม่มีกับใครเขาเลย อะไรวะเนี่ย โอ้โห พระเจ้า นี่ฉันอยู่
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
ท่ามกลางดง เม็ดม่วงและเม็ดส้มเหรอเนี่ย ทาร่าจริงด้วยครับ
You feeling it?
เอายังไงเนี่ยเอายังไงเนี่ยเราเอายังไงเนี่ยเรา ยังไงเนี่ยเราเอาตีธรรมดาก็ได้นะเอาตีธรรมดาก็ได้นะฮัลโหล พอดีว่าเพื่อนมาพอดี
ลิลีน่า
Sorry that I messed up your hair.
An ally has been defeated.
พอดีว่าเพื่อนผมมาพอดี
ยังไม่พร้อม
You feeling it?
เฮ้ยมากดมา
Dragon has been defeated.
จุ๊บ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 
An ally has been defeated.
จุ๊บโดนหนึ่ง
You have defeated an enemy.
โอ้โหโอ้โหไปละไปละ
An ally has been defeated.
ไปละอื้อหือ
You have been defeated.
ได้แค่นี้
skill 2ยังไม่พร้อม
Nice assisting. An enemy has been defeated.
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
You
Double kill. An ally has been defeated.
Blazing lip gloss.
เอาแย่แล้ว โอ้โหมากดมา เอากดมา อื้อหืออื้อหืออื้อหือหือ
You have been defeated.
My favorite color.
An enemy has been defeated.
อืม อืมอืมอืม
Blazing lip gloss.
อืม
ช่วยด้วย
An ally has been
อาญา
อืม
defeated.
อืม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 โอ้
You.
ชิบหายแล้ว โอ้โห
Ultimate!
อันติ พลาด
An enemy has been defeated.
อืมตายก็เถอะ
You have defeated an enemy. An enemy has been defeated.
I designed the packaging for this lipstick, which is sold exclusively through my stream. You feeling it?
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower. An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
Super creep
เว่ยเซาเทียน วันนี้วันตายของเจ้า โอหัง แน่จริงก็เข้ามา
เอายังไงเนี่ยฮะเราอะ ฮะจะเอายังไงกับเราอะหลายรอบแล้วนะ หลายรอบแล้วนะ
Appearance management adds to my confidence.
อืม อืม ปั๊บ โอเค มาเนี่ยเรียบร้อย <laughs> โดนกินฟรี โดนกินฟรี ไหวไหม ไหวไหมเนี่ย จบแล้วจบแล้วจบแล้ว อือหือ เป็นเกมจบที่ไวดีนี่ MVP ก็เป็นของลาวิลเนาะช่วง late game โอ้ skin สวยทุกคนเนี่ยทุกคนดู คือตอนที่ผมเล่นในช่วงเวลาเที่ยงคืนไง แล้วคือแบบไปเจอแบบนี้คือฝั่งตรงข้ามก็เหวอเหมือนกันนะเนี่ย โหเบสส้ม3คน โหเห็นแล้วคือแบบมาอยู่ทีมนี้ได้ไงวะเนี่ย โหสุดยอด เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิว skin ใหม่ของเวเรสเนาะเป็น
Everyone is born beautiful.
เวเรสที่ แต่ผมคิดว่าน่าจะสวยนะสวยพอสมควรเลยฮะแต่ว่า ก็มีอยู่ skin หนึ่งที่ยังอยากได้อยู่คือ skin นี้เนาะ แต่ว่า skin นี้มันค่อนข้างแพงไปนิดนึง
準備はできましたか？
มันสุ่มด้วยแหละก็เลยแบบผมคิดว่าไม่เอาดีกว่า
なんといっても盛大。
เลยคิดว่าเอาเป็น skin เนี้ยดีละ เพราะ skin นี้ก็ราคาก็จับต้องได้เนาะไม่ค่ อยแพงด้วย
Welcome to my skincare channel.
อ๋อเหมาะเลยนะสำหรับคนที่เป็นตัว main เวเรสอะเนาะ เอาละครับถ้าทุกคนชอบแล้วผมก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิปด้วยนะครับผม เจอกันนะครับผมบ๊ายบายเจอกันครับผม